อิติปิโส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโนสุคะโตโลกะวิทู อนุตตะโรปุริสะทัมมะสารถิสัตถาเทวะมะนุสสานังพุทโธ ภะคะวะติ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญญูเหติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิตังจตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสบุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรัง ปุญญาเขตังโลกัสสาติ จินดามะนีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุป สันติเสสิเนหังมาตาปิตาวะโอละหังโป ปะโพตัญจะมหาราชาตะวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุโป เสธิกินจิเท โวเยสักโกปัจฉะคังทัสมิงกินเนวาตัสสะปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนานะเย มณีจินดาปิยะ ปิยังจะทะนังสัพเพชนาพหุชนาปิยังมะมะ สกตวา พุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะสุทินานาสันตุปาทวาสพเพทุขาโวปัสสาสุมินตุเตสกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปุริยาหูปัสสะมะนังธรรม เตเชนะสุทินานาสันตุปาทวาสพเพ พยา อุปัสสาสุเมนตุเต สกตวาสังฆรัตนังโอสพังอุตมังวรังอาหุนยังปาหุนยังสังฆเตเชนะสุทินานาสันตุปัทวาสพเพโลคาวุปัสสาสุเมนตุเต อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญญูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสบุคลาเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยสักขิเนโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติจินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติ สิเนหังมาตาปิตาวะโอละหัง ปะโพตัญจมหาราชาตวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเลนเทโวสุโปเสธิกินจิเท โวเยสักโกปัจจคังทัสมิงกินเนวะทัต ตาปิยังกันตังสาลิปุโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทะ นังสัพเพพยาพหูชนาปิยังมะมะ สักตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเจเชนะสุทินานาสันตุปัทวาสัพเพทุขาวุปสาสุมินตุเตสักตวาพุทธ ธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรัง ปริยาหุปัสสะมะนังธรรม เตเชนะสุทินานาสันตุปัทวาสัพเพวุพยาวุปสาสุมินตุเต สักตวาสังฆรัตนังโอสพังอุตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะสุทินานาสันตุปัทวา สัพเพโลคาวุปสาสุเมนตุเตอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูเหเตสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสายุคานิยาตาปุริสาบุคลาเอสภควโตสาวกสังโฆอาหุนโยปาหุนโยทักขินโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโก นังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอละหังโปปะปันตัญจะมหาราชาตวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเลนเทโวสุโป เสธิกินจิเทโช เยสักโกปัจจคังทัสมิงกินเนนาทัตตาปิยังกันตังสาลิปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนะ นะเยมณีจินดาปิ ยังจะทนังสัพเพชนาพหุชนาปิยังมะมะสักตวะพุทธรัตนังโอสพังอุตมังวรังหิตังเมเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะสุทินานาสันตุปาทวาสัพเพทุขาวุปสาสุมินตุเต สักตวะธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรัง ปริยาหูปัสสะมะนังธัมมเตเชนะสุทินานาสันตุปาทวาสัพเพพยาบูปสาสุเมนตุเตสักตวะ สังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุนยังปาหุนยังสังฆเตเชนะสุทินานาสันตุปาท วาสัพเพวุโลคาวุปสาสุเมนตุเต